ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง จะทำให้เธอรู้ว่าอีกนานเท่า ไม่ได้เกิดจากความโง่งมงายไม่ได้ตาบอดจนมองไม่เห็นทาง ที่ยังปล่อยให้เหตุการณ์มันเรื้อรัง ที่ยังปล่อยให้น้ำตายังฝังลมหายใจ แค่อยากจะใช้ เวลาที่พอจะมีเหลืออยู่ ให้มันคุ้ม ที่สุด เท่าที่เวลาที่เธอเหลือให้ฉัน ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง ก่อนจะถึงวันที่เธอเดินจากไป จะทำทุกทางให้เธอยิ้มให้ได้ ให้เธอยิ้มกับฉันอีกครั้ง ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง จะทำให้เธอรู้ว่าอีกนานเท่านานแม้ว่าเธอ เลือกที่จะลืมฉัน แต่ฉันไม่ลืมเธอ หากว่ามีปาฏิหาริย์จริงๆในเสี้ยวเวลาที่ฉันพยายาม เปลี่ยนใจเธอไม่ให้ไปไม่ทิ้งกัน ไม่ให้มันมาถึงวันสุดท้ายก็คงดีก็อยากจะใช้ เวลาที่พอจะมีเหลืออยู่ ให้มันคุ้ม ที่สุด เท่าที่เวลาที่เธอเหลือให้ฉันพร้อมกันครับ ก่อนวัน ก่อนจะถึงวันที่เธอเดินจากไป จะทำทุกทางให้เธอยิ้มให้ได้ ให้เธอยิ้มกับฉันอีกครั้ง ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง จะทำให้เธอรู้ว่าอีกนานเท่านานแม้ว่าเธอ เลือกที่จะลืมฉัน แต่ฉันไม่ลืมเธอ โอ้ฉันไม่ลืมเธอ โอ้ก่อนวันสุดท้าย ดูมือหน่อยดูมือหน่อยบอกมือหน่อยซ้ายขวา สวยมาก อ่า ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง ก่อนจะถึงวันที่เธอเดินจากไป จะทำทุกทางให้เธอยิ้มให้ได้ ให้เธอยิ้มกับฉันอีกครั้งพร้อมกัน สวยมาก จะทำให้เธอรู้ว่าอีกนานเท่านานแม้ว่าเธอ เลือกที่จะลืมฉันแต่อะไร น่ารักมากครับผม ขอบคุณครับ
และนี่นะครับคือซิงเกิลล่าสุดจากน้องเต๋านั่นเองนะครับก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงครับ
ครับ นึกว่ามาเปิดมินิคอนเสิร์ตในสตู
พูดเลยแฟนคลับระหึ่มมาก
ฮะ ใช่
อืม
คือคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอาจจะไม่ได้ยินเสียงคุณเต๋าแล้วนะครับได้ยินแต่เสียงคลับแฟนคลับร้องเพลงตาม
ใช่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้ามาคุยกันเต็มๆกับน้องเต๋าครับที่นี่ดีเจ
เออ เฮ้ย
เอาละครับมาลุยกันต่อกับ ดี เจ เฮไทม์นะฮะและตอนนี้เนี่ยเราพร้อมจะมาพูดคุยแล้วตั้งสตินะลูก เดี๋ยวพี่ส่งสัญญาณแล้วเรากรีดพร้อมกัน Ladies and gentlemen please welcome น้องเต๋า
โอ้ เมื่อเมื่อกี้มีการ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอนนั้น
นี่ที่เห็นเสียงเสียงนี่บัตรมีบัตรราคาหนึ่งร้อยด้วยนะ
อะไรนะ
อยู่สุดลูกหูลูกตานู่นน่ะ
ขอโทษนะจ๊ะคนเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินซื้อมาเขามาด้วยความรัก
อ๋อ
ใช่ไหมทุกคน happy
อ่ะตอนนี้นะครับมาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง
เฮ้ยบ้าจริง
ครับ
เฮ้ย
จริงจริงจริง
เป็นคนเป็นคนตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างไง ชื่อเพลงว่าก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงพี่พูดเลยนะเพราะมาก
ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับผม
เป็นการเอาหน้าไง
เพราะอยู่แล้วมันอยู่ในใจมันอยู่ในใจ
เออ ไหนพออ่ะลองได้เปล่าเหอะ
ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง
ขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
นี่ ร้องต่อไม่ได้เพราะว่าเสียงแฟนคลับนี่กรี๊ดเยอะจริงๆอ่ะ
บอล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 ร้องต่อไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ดีนะ
พี่ออกไม่ฆ่ากันอย่างนี้สิ
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างเพลงนี้ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงพูดเรื่องอะไรไว้
ครับผม พูดเรื่องเกี่ยวกับความรักที่โดนทิ้งมาครับผม นะฮะ เพิ่งเริ่มเล่าเอง
อ่ามันน่าจะเป็นความรักของคุณเต๋าเขานะฮะใช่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 
ไม่ก็เป็นคนเซนซิทีฟไงเนาะ
ก็เล่าเรื่องราวเกี่ยว
เห็นไหม ไม่หรอพอฉันพูดอ่ะแฟนคลับไม่เออออะไรเลยว่ะ
ช่วยทำอาหารกินหน่อย
เอออ่ะเป็นเรื่องราวของความรักความรักมันทำมา
ฮะ ความรัก ความรักมันไม่สมหวังไงพี่ตอนนั้น
ไม่สมหวัง
ใช่แล้วก็เลยอยากมาแต่งเป็นเนื้อเพลงแล้วก็ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน
แล้วมัน เกือบถามเต่าแล้วเราว่าเต่าเกิดพศไหน แกใช้คำว่า ท่านผู้ฟังโอเค
เอาไม่เก่านะ
โอเค แล้วยังไงแล้วมันก่อนวันสุดท้ายยังไง
เขาเต๋า อ่า
คือก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงเนี่ยพูดถึง
เอางี้เรื่องราวชีวิตเต่าเลย
โอเค
เล่ามาเลย
ได้ครับก็คือเรื่องราวตอนนั้นเนี่ย
เฮ้ยทำจริงเศร้ามาก
ยังยังยัง
ยังไม่เล่าเลยนะฮะ ก็ตอนนั้นอยู่ห่างกันกับแฟนนะครับก็เลยแบบ
โหยใช้คำว่าแฟนด้วยอ่ะ
อ่า
ก็ถึงอกหักไง
อ่า
เออ
ก็นั่นไงจะไปต่อ อยู่ห่างกัน
อยู่ห่างกันกับแฟน
อยู่ห่าง อยู่ห่างกันแล้วก็ ในระยะเวลาที่นานพอสมควรแล้วก็
เออ
เขาโทรมาบอกบอกเลิก ใช่ บอกเลิกแล้วเราก็แบบ
แล้วยังไง
เราก็รับไม่ได้ไงทำใจไม่ได้แล้วแบบต้องพยายามจะยื้อเขาไว้ โอ้โห ปากสั่น พยายามจะยื้อเขาไว้แล้วแบบ ด้วยความที่อยู่ไกลไงพี่มันก็เลยแบบทำอะไรได้ไม่ได้มากก็แค่แบบคุยอย่างเดียวไงแล้วเขาจากนั้นเขาก็ไป
พี่อ๋อง ถึงมันจะ
นี่ชีวิตชีวิตจริงพี่ป่ะเนี่ย
อะไรนะ แกแกแก ถอดความคำพูดเต๋าได้ว่าอะไรรู้ป่ะเต๋าถามว่าชีวิตพี่ปะเนี่ยถอดความได้ว่าชีวิตกูอย่ายุ่ง
ไม่ใช่
ไม่ละ
ไม่ใช่หมายถึงว่าชีวิตพี่เคยแบบว่าเจอแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อเหมือนกันหรือเปล่า อ๋อก็เข้าใจว่าน้องว่า
โอ๊ยปากปากไม่ดี ปากไม่ดี
นี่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 
เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดจะตบอ่ะ ใช้อย่างอื่นตบได้ป่ะ
แฟนคลับเขินแฟนคลับเขินนี่ไม่ได้เขินเลยนะขอนเขินที่พี่อ๋องก็ตื่นเต้น
ขอเคลียร์กับแม่ที่บ้านก่อนแม่แม่การแสดงจบนะ
อ่า
เอออ่ะก็เลยทำให้ทำไมทำให้เลิกลากันไป
อ๋อแม่ ใช่ครับ
เราก็เลยอยากจะยื้อเวลาไว้ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงฉันขอยื้อไว้หน่อยอย่างนี้
ใช่ ขอทำทุกอย่างขอทำแบบหวังพึ่งปาฏิหาริย์ให้ขอให้
ทำอะไรไปบ้าง
อ่าทำอะไรไปบ้างตอนนั้น
ทั้งพูดทั้งขอร้องทั้งคุยทั้งถามเหตุผลว่าทำไมอะไรยังไงคือ นานเหมือนกันนะประมาณ หลายชั่วโมงเลยนะ
หรอ
เอา งอ
เต๋า อันนั้นไม่เรียกนาน
ไม่ใช่พี่ด้วยความที่เราอยู่ไกลกันไง
เออ
คือแบบ
อูตายค่าโทรศัพท์ก็ไปแล้วเนาะหลายชั่วโมงเนาะ
ไปหา อยู่ไกลแล้วแบบอยู่คนละประเทศอะพี่ใช่ไหม
เออ
เจอกันยากเจอกันก็ยากอยู่แล้วแล้วคุยโทรศัพท์ใช่ว่าเขาจะโทรไปแล้วรับรับหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ไง้
โอ ยอันนี้น่าสงสาร
เราเรามีบางครั้งโทรไปเขาไม่รับก็มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
หุย
ชีวิตจริงอีกแล้วชีวิตจริงอีกแล้วชีวิตจริงชีวิตจริงอีกแล้ว
ก็เลยแบบ
เข้าใจใช่ป่ะโทรไปเราไม่รับไม่โอเคเลยอ่ะ
ผมว่า อ่านั่นไงนั่นไงเห็นไหมผมว่าต้องหลายคนต้องเคยเจอแบบนี้
เออ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอยู่เราไอ้คนที่แบบว่าตามง้อก็จินตนาการไปเรื่อยนะเออ
เอางี้พูดชื่อเลยดีกว่าใครพี่ด่าง
ไม่มีไม่มีตอนนี้จะรู้
จบจบกันด้วยดี
อ่า
ใช่ใช่ครับคุยรู้เรื่องแล้วครับ
เออ
ครับผม
แนวเพลงเป็นแนวไหนครับ
อืมอืมอืม
แนวเพลงเป็นแนวอ่าป๊อปร็อกนะครับเพลงช้าแล้วก็
อืม
อืม
มีเน้น sound สดมากขึ้นกว่าเพลงที่
อืม
เออ
ผ่านมาครับผม
ครับผมทำไมถึงอยากให้มันเป็น sound ที่มันดูไลฟ์มากขึ้นครับ
คือจริงๆแล้วเราชอบแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็อยากจะทำดนตรีแบบนี้มาสักพักแล้วแหละแล้วก็อยากจะมาใส่ในซิงเกิลนี้ด้วยความให้มันดูหนักแน่นขึ้นดู
เออ จ้ะ อืม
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 ดูเข้ากับเนื้อหามากขึ้น
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ไม่แล้วเวลาเหมือนแฟนคลับเวลาเราร้องอย่างเงี้ยเหมือนแฟนคลับเขาอินแล้วก็เหมือนบิวตามเพลงได้มากขึ้นด้วยนะ
คอยตามง่ายขึ้นอะไรแบบนี้
ใช่ อืม
นะครับมีการทำงานร่วมกับใครบ้างครับเพลงนี้
การทำงานก็มีถ่าย เอ็ม วี กับ
จ้ะ
อืม
กับพี่ออมสุชาครับ
อ่า
สเปคไหมสเปคไหมอย่างงี้
นั่นเนี่ยโดนถามทุกรายการเลย <laughs> จริงๆบอกว่าสเปคไหมบอกว่าพี่เขาน่ารักพี่เขาน่ารักพี่เขาน่ารักนะครับ
อ่า
ไม่ไหวเลยเนาะออมไม่ดีเนาะ
คุยคุยเก่ง <laughs> คุยเก่งคุยเก่งแล้วก็แสดงเก่งด้วยครับผม
เออเออเออ
เออ
แล้วก็สวยด้วยครับผมก็โอ้ดีหมดเลย
เออ
เป็นการร่วมงานกับคุณออมครั้งแรกนะ
ครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่ที่ที่ได้ร่วมงานแล้วก็เจอกันครั้งแรกด้วยวันนั้น
ครั้งแรกเลย โอ้แล้วอย่างงี้ตื่นเต้นไหมเวลาต้องเข้าซีนเห็นเขาบอกว่ามีฉากกงฉากกอดอะไรกันด้วยนี่
โอ้โหตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากครับก็คือ
อืมหมายถึงว่าอ่ะ
แบบว่าเจอกันครั้งแรกก็ มีทั้ง love scene ทั้งทะเลาะกันเถียงกันเขย่าตัวนี่ตัวจะหักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
love scene กี่กี่ cut
love scene กี่ cut ประมาณสามสี่ cut แค่นั้นนะครับ
อ๋อ เบาๆก็ถือว่าเบาๆเบาๆอย่างนี้
ครับครับใช่ครับไม่ไม่เยอะไม่เยอะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะนะครับชอบไหมครับ
ครับ
เอ็ม วี ถามแฟนคลับบ้างดีกว่า
อ่าอ่า
ว่าเออพอเต๋าร้องเพลงแบบขยี้ความเศร้าหนักขนาดนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอองขอเลือกหนึ่งท่าน
นั่นนั่นนั่น ใช่ฮะ
เออพี่อ๋อพี่อ๋อ ไม่พอดูแล้วสงสารน้องเขาเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหน้านะแต่ อะไรก็ไม่รู้เหมือนแบบไปบังใครเขาเนี่ย
น้องออย ชื่อออยใช่ไหมลูก แต่ทำไมเพื่อนๆเรียกว่าออยไอดอลล่ะ ฮะ คุณผู้ชมครับ ผู้หญิงคนนี้ เคยผ่านงานแสดง ในเรื่องบันทึกกรรม ซึ่ง นางเล่นเป็นกรรมค่ะ น้องออยพี่เต๋าทำเพลงนี้ออกมาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
โอเคค่ะ
แค่โอเคเองเหรอ
โอเค
ถ้าฉันเป็นเต๋าฉันเสียใจฉันยอมรับ พี่ให้โอกาสพูดใหม่ ดีชอบชอบตรงไหนเป็นพิเศษของเพลงนี้
ชอบพี่เต๋าอะค่ะ
พี่อ๋อไม่น่าถามหนูจะชอบใคร
ดังนั้นอยากบอกอะไรพี่เต๋าไหม มองหน้าเขาสิ เดี๋ยวก่อนเอาให้แน่จะไอหรือจะพูด
ไม่รู้จะบอกอะไรอ่ะ
รักรักไหมรักรักไหมรักพี่เต๋าไหม
รักค่ะ
บอกดีมองหน้า เขาเขินด้วยอ่ะ
นี่ผ่านการแสดงมาแล้วนะเนี่ย
ไม่แกฉันรู้สึกว่าพอถามเรื่องของเต่านางดูไม่อิน
เออ
รู้สึกไงกับบันทึกกรรมบ้างจ๊ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าติดต่อมาไปอีกแล้วนะครับ
เอาไหมโอเคโอเคขอบคุณน้องออยด้วยครับ
ออยไอดอล ออยไอดอล
ออยไอดอล
ไอดอล
ออยไอดอล
นางเป็นนางเอกบันทึกกรรม
ใช่เล่น
เราไปติดตามกันได้
ในเรื่องชื่อว่านางกรรม
ครับ
ไม่ได้เป็นกรรมไม่ได้เป็นกรรม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เอ็ม วี กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับบอกมาแล้ว
ก็หลายคนชอบครับหลายคนชอบแล้วก็มีแฟนคลับของพี่ออมมาดูด้วยจากเมืองจีนก็มาดูด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
อืม อืม อ่า
<laughs> ถามผู้ชายคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ยเขาก็มาสืบค้นประวัติเราอะไรเงี้ยครับ
โหสืบค้นเลยเหรอ
ก็น่าจะมี
อุ้ยถ่าย เอ็ม วี กันต้องมีสืบค้นประวัติเลยเหรอ
แกแกประชาชนชาวจีนหรือว่าเป็น ซี ไอ เอ สืบค้นประวัติด้วย
สืบค้นประวัติด้วยครับ
ใช่ไหม
เอออย่างนี้นะอ่ะโอเคสุดท้าย
ผมใช่ ครับ
ครับ
ก่อนจากการให้ฝากผลงานรวมถึงช่องทางติดต่อละกัน
ครับผมก็ฝากเพลงครับ
ทำไมอ่ะยังไม่อยากให้ไปหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองมองไปรอบๆนะ
มาโปรโมทเพลง
พี่ก็ไม่อยากให้เต่าไป
เดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึงนะตัวพวกพี่อ่ะไม่อยากให้เต่าไป
เออ
แต่เราต้องเข้าใจความเป็นรายการสดนิดนึง เพราะถ้าเกิดเวลาเกินพี่จะโดนหักเงิน นะเดี๋ยวเราขอความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะเออ
ครับผมก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงนะครับผมดาวน์โหลดได้แล้วนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับสำหรับใครที่ใช้ซิม TrueMove นะครับกด สอง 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 สี่ ตัวโทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยครับแล้วก็ เอ็ม วี ดูแล้วใน YouTube นะครับฝากด้วย
เย้
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากกับน้องเต๋าครับ ขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวเบรกหน้าครับผมเรารับสองสายเล่นเกมนะครับโทรมาเลย ศูนย์ สอง หก หก ห้า เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ถึง เก้า หนึ่ง ครับ
ใช่แล้วตอนนี้เบรกแป๊บหนึ่งก่อนกับดีเจ
เฮ้จ้า